สวัสดีค่ะทุกคนเรา Kimi Fukuyume นะคะ ตอนนี้จะเริ่มของถ้าเป็นซีรีส์ก็จะเป็น EP สองนะคะ แต่ถ้าเป็นนิยายนี่บทที่หกนะคะ เอาล่ะ EP ยี่สิบหก ช่อง KimiAudiobook พิษรักฉบับนิยายบทที่หก เสียงเกลียวคลื่นที่ซัดสาดทำให้คนมองอดที่จะมีรอยยิ้มไม่ได้ เท้าเปลือยยังคงย่ำไปเม็ดทรายสีขาวเลียบชายหาดอย่างช้าๆ บรรยากาศเช้าตรู่ที่น้อยคนนักจะตื่นมาดูแสงแรก แต่คงไม่ใช่กับหมอเปรมที่ทุกครั้งที่มาพักผ่อน เธอมักจะชอบมองดวงตะวันเริ่มต้นโผล่พ้นขอบฟ้า ดวงตาเศร้าสร้อยเริ่มมีให้เห็นทุกครั้งที่เผลอมองท้องทะเลอย่างไร้จุดหมาย ใบหน้าสวยที่ไร้ความสุข คงบอกความรู้สึกได้เป็นอย่างดี ว่าคนคนนี้กำลังเสียใจมากแค่ไหน ฮันนีมูน แต่ต้องมาคนเดียวในเมื่องานแต่งถูกยกเลิกไป ถึงแม้ท้องทะเลที่นี่จะไม่ใช่ที่ที่แพลนไว้ว่าเราสองคนจะมาฮันนีมูนด้วยกัน แต่เธอก็ยังเลือกที่จะมาทะเลในวันลาพักร้อนที่ได้ลาล่วงหน้าไว้แล้ว <coughs> เพียงแต่ตอนนี้เธอมาคนเดียว ไม่ใช่สองคนอย่างที่ตั้งใจไว้ ความรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ยังคงทำให้หัวใจของเธออ่อนไหว ถึงแม้ความถึงแม้ครอบครัวจะให้เธอคิดตัดสินใจใหม่ เมื่อผู้ชายยอมขอโทษ และผู้หญิงคนนั้นคือสิ่งที่ผิดพลาดสำหรับเขา แต่จะให้เธอให้อภัยและยอมจัดงานแต่งงานใหม่อีกครั้ง คงไม่ใช่ตัวตนของเธอแน่นอน คนที่หักหลังทรยศไม่สมควรที่หัวใจจะไปรู้สึกดีๆ ไม่ใช่หรือไง เธอไม่ใช่คนโง่ที่จะให้คนอื่นหลอกซ้ำๆ แล้วยิ่งเขายอมรับ นั่นก็เท่ากับว่าในตอนที่เราคบกัน เขาก็ยังไปมีคนอื่นจนทำให้ผู้หญิงคนนั้นตั้งท้อง และที่สำคัญ เธอไม่ได้ใจกว้างพอที่จะใช้คนรักร่วมกับคนอื่น เพียงแต่ตอนนี้เธออยากพักเรื่องราวอันแสนแสนเจ็บปวดเอาไว้ อยากอยู่สงบสงบกับท้องทะเลที่มีแต่เกลียวคลื่น ได้บรรยากาศผ่อนคลาย หากจะบอกว่าเธอหนีกับคำถามต่างๆที่ถาโถมเข้ามาก็คงไม่ผิดนัก ในเมื่อตอนนี้เธอไม่พร้อมจะตอบคำถามของใครต่อใคร หรือคำพูดนินทาของคนในสังคม เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงยกเลิกงานล่ะ ผู้ชายรักคนอื่นหรอ ผู้ชายไม่น่าทิ้งคนที่เหมาะสมไปมีผู้หญิงอื่นๆนะ ผู้หญิงคงไม่ดี ผู้ชายถึงไม่เอาละสิ คำพูดกันปากต่อปาก ใครบ้างจะรู้ว่ามันทำให้คนที่ได้รับรู้นั้นเจ็บแค่ไหน จะมีสักกี่คนที่รู้ความจริงที่มันเกิดขึ้น เป็นเพราะอะไรเธอถึงเป็นคนยกเลิกงานแต่ง และยอมที่จะถูกสังคมนินทาว่าเป็นผู้หญิงม่ายขันหมาก แสงแดดที่เริ่มสาดส่องมากขึ้น ทำให้หมอเปรมตัดสินใจหมุนตัวกลับที่พัก แถมตอนนี้ท้องของเธอกำลังส่งเสียงประท้วงอยากทานอาหารเช้าเต็มทีแล้ว เวลาผู้หญิงอกหักรักไม่สมหวัง มักจะละเลยที่จะดูแลตัวเอง แต่คงไม่ใช่กับหมอเปรมที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงในส่วนนั้น เมื่อยังคงเป็นผู้หญิงที่เห็นความสำคัญของตัวเองเป็นอันดับแรกอยู่เสมอ เพียงแต่ความเศร้าอาจจะยังมีให้เห็น แต่ทุกครั้งที่ต้องจมอยู่กับความเศร้า แพทย์หญิงเปรมคนนี้เชื่อเหลือเกินว่า อีกไม่นานความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจะจางหายไปในไม่ช้า จังหวะก้าวเดินบนพื้นทรายของหมอเปรมยังคงเป็นไปอย่างเนิบช้าเนิบช้าไม่ได้เร่งรีบ แต่คงไม่ใช่กับผู้หญิงที่อยู่ในชุดกางเกงขาสั้นเสื้อกล้ามสีขาว ที่ยืนนิ่งจ้องมองอยู่นานแล้ว แพทยกยิ้มมุมปากเล็กๆ เมื่อความบังเอิญกำลังทำให้เธอรู้สึกดีไม่น้อย ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ ว่าการมาทำงานที่สมุยครั้งนี้จะทำให้เธอเจอผู้หญิงคนนี้อีกครั้ง แต่ไปน่าเศร้าทำให้เธออดสะท้อนความรู้สึกที่ตัวเองเป็นคนก่อให้มีขึ้นไม่ได้ เป็นเธอเองที่พังทลายพิธีแสนหวาน จนต้องทำให้คุณหมอคนนี้ต้องพบ เจอกับเรื่องราวเจ็บปวด แพทหมุนตัวเดินกลับไปยังที่พักด้วยเหมือนกัน เมื่อใกล้ได้เวลานัดหมายกับทีมงานที่กำลังเตรียมสถานที่ถ่ายแบบในช่วงเช้า เธอเลือกจะพักคนละโรงแรมกับทีมงาน ไม่ใช่ว่าเธอพักโรงแรมระดับสามดาวไม่ได้ แต่เธอเลือกที่จะมาพักผ่อนเพื่อผ่อนคลายเรื่องราวหนักหน่วงที่มันเกิดขึ้น ทำให้ตัดสินใจจองโรงแรมที่มีวิลล่าส่วนตัว เพื่อความสะดวกสบายและปลอดภัยจากสายตาของปาปารัสซี่ การทำงานเริ่มต้นขึ้นทันทีเมื่อสถานที่ถูกจัดไว้สำหรับถ่ายแบบของนิตยสาร เซตแรกในชุดเล่นน้ำน่ารักถูกถ่ายเสร็จเรียบร้อย ส่วนนางแบบก็ถูกทีมงานพาไปเปลี่ยนชุดในเซตที่สอง ที่เริ่มเพิ่มความเซ็กซี่ด้วยชุดว่ายน้ำวันพีซสีดำ แถมตัวชุดยังถูกดีไซน์ให้โชว์ตรงบริเวณหน้าท้องเพิ่มขึ้น ทำให้คนมองยิ่งอยากมอง และยังเพิ่มความเซ็กซี่มากพอที่จะสัดส่วนโค้งเว้าชวนใจเต้นระรัว แพทส่งยิ้มให้ทีมสไตลิสต์และทีมเมคอัพของนิตยสารที่เอาแต่ชื่นชมกับเรือนร่างของเธอ เมื่อทั้งคู่เป็นผู้ชายร่างใหญ่ที่ใฝ่ฝันจะเป็นผู้หญิงน่ารัก แต่เธอกลับมองว่าสิ่งที่พี่ทั้งสองเป็นอยู่ก็น่ารักดีอยู่แล้ว ในเมื่อรูปร่างหน้าตาไม่ได้เป็นเครื่องยืนยันได้เลยว่า คนคนนี้เป็นคนดีหรือคนร้ายกาจ น้องแพทบอกเคล็ดลับดูแลตัวเองมากับพี่เนซี่เดี๋ยวนี้เลยนะคะ ดูน้องแพทสิคะ อกสวยเอวขอดขอด ขาก็เรียว พวกพี่อิจฉามากมาก ขนาดไม่ใส่บิกินี่ยังเซ็กซี่ยังดึงดูดสายตาขนาดนี้ ถ้าน้องแพทใส่พวกพี่คงไม่มีทางได้เกิดแน่ เสียงหยอกล้อของทีมงานคุ้นเคยทำเอาแพทถึงกับกั้นขำไว้ไม่ไหว แถมบางคนยังบอกให้เธอดูพวกเขาโพสท่าทางเซ็กซี่ขยี้ใจชายอีกต่างหาก พี่แนทคะ บอกให้เรียกเนซี่ไงคะน้องแพท ชายร่างยักษ์ถึงกับค้อนคว่ำเลยทีเดียว เมื่อได้ยินการเรียกชื่อของนางแบบในวันนี้ โอเคค่ะ เนซี่ก็เนซี่ พี่เนซี่สวย เซ็กซี่สำหรับแพทอยู่แล้วค่ะ น้องแพทนี่เป็นน้องสาวที่น่ารักสำหรับพี่จริงๆนะ แพทถึงกับหัวเราะอีกรอบ เมื่อเธอโดนพี่พี่สาวประเภทสองกอดถล่มกอดกลม กอดกลมเลย น้องแพทนี่ไม่น่าเป็นนางร้ายเลยนะคะ ทำไมคะ ก็น้องแพทนิสัยน่ารักออกอย่างนี้ แพทอยากจะเป็นนางร้ายสำหรับบางคนก็ได้นะคะ อย่างน้องแพทจะไปเป็นนางร้ายกับใครคะ แพทออกไปถ่ายแบบก่อนนะคะ ทีมงานเรียกแล้ว แพทเลี่ยงจะเดินออกไปจากห้องเตรียมตัว เมื่อใบหน้าของพี่ๆเริ่มสงสัยในคำพูดของเธอ สำหรับคนบางคนอาจจะมองว่าเธอเป็นนางมารร้ายที่เข้ามาทำให้ชีวิตซวนเซก็เป็นได้ ทีมงานในกองถ่ายต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเองแข่งกับแสงแดดที่เริ่มเจิดจ้ามากขึ้นทุกที ซึ่งก็คงไม่ต่างจากนางแบบที่ทำงานได้อย่างมืออาชีพ ได้อย่างมืออาชีพ เมื่อโพสท่าทางตามคำสั่งของตากล้องนิตยสาร ที่แทบไม่ต้องเข้ามาจัดท่าทางซ้ำสอง ให้เสียเวลา ภาพของกองถ่ายแบบที่อยู่ริมชายหาดเรียกสายตาจากนักท่องเที่ยวได้มากเลยทีเดียว และหนึ่งในนั้นคงมีหมอเปรมที่กำลังเอนหลังพิงผ่อนคลายอยู่ริมเตียง ชายหาดด้วยเหมือนกัน ดวงตากลมโตที่อยู่ภายใต้แว่นกันแดดสีชามองผู้คนมากหน้าหลายตาที่ต่างทำหน้าที่ในระยะไกลด้วยรอยยิ้ม แต่แล้วสายตาของเธอต้องหยุดชะงักปนอึ้ง เมื่อได้เห็นนางแบบที่ถูกรุมล้อมซับเหงื่อ ถึงแม้ในวันนั้นผู้หญิงคนนั้นจะสวมแว่นสีชา แต่เธอกลับจำใบหน้าสวยของอีกฝ่ายได้เป็นอย่างดี ผู้หญิงคนที่ทำลายงานแต่งของเธอทำงานในวงการบันเทิงอย่างนั้นหรือ และหมอเปรมก็ไม่รอช้าที่จะหยิบโทรศัพท์ส่วนตัวต่อสายถึงคนรักของเพื่อนสนิท ที่อยู่ในวงการบันเทิงด้วยเหมือนกัน ถึงว่าทำไมเธอหน้าคุ้นตา ทำไมเธอคุ้นหน้าคุ้นตาจัง เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน อ้าว ระดาเหรอ น้องเอิญอยู่หรือเปล่า หลับอยู่นะเปรมมีอะไรหรอ ระดาพอจำผู้หญิงที่ไปในงานแล้วบอกว่าพี่วัดไปทำเพื่อนเขาท้องได้ไหม จำได้สิ มีอะไรหรือเปล่าเปรม ผู้หญิงคนนั้นเหมือนจะทำงานในวงการบันเทิง ฝากด้วยนะระดา หมอเปรมมองภาพวุ่นวายในกองถ่ายแบบ ก่อนจะถอนสายตาออกมาและวางสายหลังจากที่ตอบคำถามของหมอฟ้าระดาอีกเล็กน้อย ตอนนี้เธออยากขอเวลาพักใจ ยังไม่พร้อมเจอสายตาคำถามของใครต่อ และที่สำคัญ เธอยังไม่อยากเจอหน้าผู้ชายที่ทรยศความไว้ใจ เมื่อเขามาที่โรงพยาบาลเซนต์คิงแทบทุกเย็น แต่เขาก็ไม่ได้เข้ามาวุ่นวายที่อาจส่งผลเสียต่อเธอมากนัก เขาคงรอที่จะเข้ามาพูดคุยกับเธอ และอยากขอโอกาสกันอีกครั้ง แต่สำหรับเธอนั้นคงไม่มีโอกาสให้เขาอีกแล้ว แสงแดดจากดวงอาทิตย์ที่เริ่มหายไป เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเล่นน้ำยามเย็น แพทก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เลือกจะออกมาเดินเล่นริมหาดผ่อนคลาย หลังจากวันนี้เธอทำงานเสร็จตามเวลาที่ได้วางแผน เอาไว้เรียบร้อยแล้ว เธอเลือกที่จะไม่ใส่บิกินี่หรือชุดว่ายน้ำเซ็กซี่อวดสัดส่วน เมื่อยังไม่อยากเล่นน้ำมากนัก ก็แค่อยากออกมาเดินเล่น และอยากเอาเท้าจุ่มผืนทรายสีขาวละเอียด เพื่อปลดปล่อยความรู้สึกเหนื่อยล้าในหัวใจออกไปเท่านั้นเอง ดวงตาสวยกวาดสายตาออกไปรอบๆด้วยรอยยิ้ม เมื่อนักท่องเที่ยวที่มีทั้งคนไทยและต่างชาติกำลังหัวเราะสนุกสนานกับกิจกรรมที่พวกเขาชื่นชอบ แต่แล้วแพทก็ต้องหยุดชะงัก จ้องมองแผ่นหลังของใครบางคนที่กำลังก้าวเดินลงไปในทะเลอย่างช้าๆ ผู้หญิงที่เธอตั้งใจไปทำลายงานแต่งคิดจะทำอะไรกันนะ แพทกำลังขมวดคิ้วมากขึ้นทุกทีที่ได้เห็นแผ่นหลังผู้หญิงที่สวมใส่กางเกงขาสั้นและเสื้อยืดสีเทาพอดีตัว เดินไปในทะเลลึกเข้าไปทุกที แถมตอนนี้ระดับน้ำแทบจะถึงบริเวณหน้าอกของหล่อนอยู่แล้ว ก้าวลงไปลึกมากขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้ว ก็จะจมน้ำจมหายไปในน้ำทะเล แทบไม่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้สองขาของเธอเป็นอย่างไร นอกจากออกแรงวิ่งสุดแรงเกิด เพื่อที่จะก้าวไปยังผู้หญิงที่จมน้ำทะเลหายไปต่อหน้าต่อตา จะมาฆ่าตัวตายเพราะผิดหวังที่ไม่ได้แต่งงานไม่ได้นะ ทันทีที่เดินลุยน้ำด้วยความเร็วมาถึงตำแหน่งที่ผู้หญิงคนนั้นจมหายไป แพทก็ไม่รีรอที่จะคว้าผู้หญิงที่อยู่ใต้น้ำให้ขึ้นมาสูดอากาศรับออกซิเจน แต่แพทคงไม่สังเกตเลยว่าการกระทำของตัวเองทำให้หมอเปรมตกใจและไอสำลักน้ำออกมาจนแสบจมูกไปหมด แคกแคกแคกโอ๊ย ทั้งแสบหน้าแสบจมูก แต่ที่ทำเอาหมอเปรมทำอะไรไม่ถูก ก็ตรงที่โดนกระชากอย่างแรงขึ้นมาจากน้ำทะเล ทั้งๆที่เธอก็แค่อยากกั้นหายใจในน้ำเท่านั้นเอง ทำบ้าอะไรของคุณน่ะ น้ำเสียงตวาดราวกับโกรธจัดยังคงสร้างความงุนงงให้หมอเปรมที่ยังคงไอสำลักไม่หยุด แต่พอเงยใบหน้าขึ้นมามองสบตากันเท่านั้นแหละ ราวกับว่าโลกจะหยุดหมุนชั่วคราว ได้โปรดอย่าจินตนาการว่าหัวใจของคนมองจะสั่นไหว เมื่อตอนนี้คุณหมอเปรมกำลังสะบัดแขนออกจากการกอบกุม ด้วยสายตาที่สื่อออกมาให้ผู้หญิงตรงหน้ารู้ว่าเธอไม่ชอบหน้าหล่อน และไม่อยากแม้แต่จะอยู่ใกล้กัน แพทถึงกับชะงักทันทีที่เห็นสายตาเต็มไปด้วยความรังเกียจของผู้หญิงที่เริ่มดีขึ้น หลังจากไอสำลักน้ำทะเลไปพักใหญ่ นี่คงเป็นครั้งแรกที่เธอโดนคนอื่นมองด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตร หากตีความหมายไม่ผิด สายตาอย่างนี้เป็นสายตาสำหรับคนไม่ชอบใช้มองกัน แต่คงไม่ถึงกับเกลียดกันจนไม่อยากมองหน้าใช่ไหม ปล่อย ปล่อยก็ได้ ใครจะอยากแตะต้องคุณกัน ฉันแค่ช่วย ช่วยเหรอ ช่วยคุณไม่ให้จมน้ำตาย ช่วยคุณไม่ให้จมน้ำตาตาย งง โถย ช่วยคุณไม่ให้จมน้ำตายยังไงล่ะ ทำไมต้องเขียนตาตา งง ถ้าฉันจะฆ่าตัวตายนะ ฉันคงไม่คิดตายในในระดับน้ำแค่นี้หรอกนะ ที่สำคัญฉันว่ายน้ำได้ คนพูดหันหลังเดินไป เดินขึ้นไปริมหาด มีแต่คนฟังที่เอาแต่ยืนนิ่ง ก่อนจะก้มมองระดับน้ำที่อยู่บริเวณหน้าอกของตัวเอง ความหมายในคำพูดนั้นหมายถึงเธอดันวิ่งเข้ามาช่วยโดยไม่ดูอะไรเลย เธอเข้าใจผิดไปเอง ว่าผู้หญิงคนนี้จะคิดสั้นฆ่าตัวตาย เพราะผิดหวังที่ไม่ได้แต่งงาน คำพูดของหล่อนช่างดูเป็นผู้ดี แต่มันแฝงไปด้วยยาพิษชนิดที่คนฟังต้องกลับมาถามตัวเองว่า ตัวเองนั้นโง่เขลาไม่ใช่ไม่ฉลาดใช่ไหม นี่ เดี๋ยวก่อน อีกครั้งที่มือเรียวของแพทฉวยโอกาสกอบกุมมือนุ่มของผู้หญิง ที่ตัวเองเพิ่งเข้าใจผิด ว่าหล่อนคิดจะฆ่าตัวตายในทะเล และก็เหมือนเดิมที่แพทยังต้องเจอกับสายตาเรียบนิ่ง บังคับให้ปล่อยมือ แต่รอบนี้เธอมีภูมิต้านทานมากพอที่จะต่อสู้กับสายตา ปล่อย ไม่ปล่อย ฉันบอกให้เธอปล่อย เราไม่รู้จักกัน เรารู้จักกันแล้ว แพทส่งยิ้มยียวนให้ผู้หญิงตรงหน้า ที่เธอเห็นว่ามีทอดถอนใจออกมาเล็กน้อย ก่อนที่จะใช้สายตาที่ทำให้เธออดจะหงุดหงิดไม่ได้ ในเมื่อสายตาของเจ้าตัวบอกออกมาว่า ไม่ชอบที่จะอยู่ใกล้ชิดกับเธอ ผู้หญิงคนนี้จะรู้บ้างไหมนะ ว่าเธอเคยอยู่ใกล้ชิดจนเรียกว่าแนบชิดเลยก็ว่าได้ ฉันจำไม่ได้ว่าเคยรู้จักคุณนะ ฉันคนที่ไปพังงานแต่งคุณไงล่ะ บอกแบบนี้คงจำได้นะว่าเราเคยรู้จักกันแล้ว แพทคงไม่รู้หรอกว่าคำพูดที่ออกมานั้นกำลังทำให้หมอเปรมหมดความอดทนลงไปทุกที ปล่อย แล้วก็ช่วยหลีกทางด้วย เรารู้จักกันแล้วนะ ฉันไม่อยากรู้จักคนที่เข้ามาทำให้ชีวิตของฉันวุ่นวาย แต่ฉันช่วยคุณไว้ ช่วยเหรอ ช่วยไม่ให้ผู้หญิงอย่างคุณโดนผู้ชายคนนั้นหลอกยังไงล่ะ ทำไมไม่เข้าใจบ้าง ตลอดเวลาที่เขาคบคุณ เขาสมเขาให้คุณนะ ฉันคิดเองได้ คิดเองได้แน่เหรอ ถ้าฉันไม่มาบอกคุณ คุณก็คงเป็นผู้หญิงโง่ที่ไม่รู้ว่าแฟนไปนอนกับผู้หญิงคนอื่น เพี้ย ฝ่ามือข้างที่ไม่ถูกกอบกุมเอาไว้ ฟาดเข้าใส่เป็นหน้าสวยเต็มแรง ไม่ทนไม่ไหวกับคำพูดของผู้หญิงตรงหน้า ที่ตอกย้ำให้รู้ว่าเธอนั้นโง่มานานแค่ไหน ปล่อยให้คนรักของตัวเองไปมีอะไรกับคนอื่น จนผู้หญิงคนนั้นมีพยานรักเป็นลูกน้อยในครรภ์ คนโดนตบแรง คนโดนตบเต็มแรงถึงกับปล่อยให้ผู้หญิงตรงหน้าเดินออกไป เมื่อน้ำตาที่เอ่อคอทำให้คนมองสะดุดความรู้สึกของตัวเอง และสายตาของนักท่องเที่ยวที่อยู่รอบๆเริ่มมองมา พร้อมทั้งมีบางคนที่ก้าวเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ ที่สำคัญ มันคงไม่ดีเท่าไหร่หากมีภาพหลุดนางร้ายโดนผู้หญิงตบริมหาด เพราะหากมีภาพหลุดออกไปจริงคงไม่เป็นผลดีต่อเธอ และผู้หญิงที่เดินจากไปทั้งน้ำตาแน่นอน เป็นหมอหรือมือตบกันแน่เนี่ย แสบหน้าชะมัดเลย ดวงตะวันลาลับขอบฟ้าไปร่วมชั่วโมงแล้ว จนตอนนี้มีดวงจันทร์ เข้ามาแทนที่ลอยเด่นอยู่บนท้องฟ้า หมอเปรมที่นั่งริม ระเบียงจึงเริ่มขยับกายเล็กน้อย เพื่อไล่ความเมื่อย ที่เริ่มมาเยือน หลังจากที่กลับมาจากชายหาดและทำความสะอาดเนื้อตัวเธอก็ออกมานั่งคิดอะไรเรื่อยเปื่อยจนเผลอลืมเวลา คำพูดของผู้หญิงที่เข้ามาพังงานวิวาห์ยังดังก้องอยู่ในความคิด เธอไม่ได้เกลียดหล่อน แต่เธอกักเก็บอารมณ์โกรธเอาไว้ไม่ไหวจริงๆ เมื่อคำพูดของผู้หญิงคนนั้นมันตอกย้ำความโง่งมนานสองนานที่เธอปล่อยให้คนรักนอกใจไปมีคนอื่น หรือจริงๆแล้วเธอต้องขอบใจหล่อนกันแน่นะ ที่กล้าเข้ามาบอกเรื่องราวทำให้เธอรู้ความจริง เพราะหากแต่งงานจดทะเบียนกันไปแล้ว เธอนึกไม่ออกเลยจริงๆว่าจะจัดปัญหาจะจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างไร เธอจะทำใจได้ไหมที่อยู่ๆมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาทวงพ่อของลูกทั้งๆที่ผู้ชายคนนั้นคือสามีของเธอ เฮ้อ ทำไมมีแต่เรื่องยุ่งๆกันนะ อยากมาผ่อนคลายเงียบๆแต่ก็ต้องมาเจอผู้หญิงที่เธอไม่พร้อมอยากจะรู้จัก แถมคำพูดคำจาของหล่อนออกจะร้ายกาจไม่เบา หากหล่อนไม่ใช่ผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเองสูง ก็คงไม่กล้าเข้าไปพังงานวิวาห์ กิ้งกริ๊ง เสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นทำให้หมอเปรมเลือกที่จะรับสาย เมื่อสายที่โทรเข้ามาเป็นหมอฟ้ารดา น้ำเสียงนุ่ม ชวนฟะชวนฟังของเพื่อนสนิทยังคงเรียกรอยยิ้มจากเธอได้ทุกครั้ง และเรื่องที่เธอเคยถามหมอฟ้ารดาไปช่วงเช้า ก็ดูเหมือนว่าจะได้คำตอบ แถมยังบอกก่อนว่าก่อนจะวางสายอีกด้วย ว่าคนรักของหมอฟ้ารดานั้นรู้จักกับผู้หญิงที่เข้ามาพังงานวิวาห์ณภัทร ธรณิศรชื่อเล่นแพท นักแสดงสาวสวยที่แสดงบทบาทนางร้าย นิ้วมือเรียวสวยยังคงกดดูข้อมูลที่เพื่อนสนิทส่งมาให้ ก่อนที่จะเสิร์ชหาข้อมูลเพิ่มเติมของผู้หญิงที่ได้รับฉายาว่า นางร้ายหน้าสวยของวงการบันเทิง และดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะได้รับความนิยมไม่เบา ถึงว่าสิทำไมเธอจึงได้รู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตา เหมือนกับว่าเคยเห็นที่ไหนมาก่อน คงจะเป็นตามโฆษณาในทีวีหรือละครที่ผ่านๆตามาบ้าง ในเมื่ออาชีพของเธอไม่มีเวลาว่างมากพอที่จะมานั่งจดจำชื่อของนักแสดงคนไหน ส่วนมากรูปภาพของนางร้าย หน้าสวยคนนี้จะเซ็กซี่ ตามที่หล่อนได้ถ่ายแบบเอาไว้ แต่ก็อดยอมรับไม่ได้นะว่าทั้งรูปร่างและหน้าตาดูสวยจริงๆ เพราะหากไม่สวยจนเป็นที่เตะตา นิตยสารคงเลือกที่จะให้นางเอก มาขึ้นปกเรียกเรตติ้งไม่ดีกว่าหรอ สวย แต่ปากร้ายจนทำให้ตอนนี้เธอรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง เมื่อความคิดมักจะคิดไปถึงคำพูดและใบหน้าของนางร้ายหน้าสวย ที่กล้าเข้ามาบอกว่าเจ้าบ่าวของเธอทำเพื่อนของหล่อนท้อง แต่ข้อความของหมอฟ้าระดาที่บอกให้รู้ว่าตอนนี้ อดีตคนรักของเธอเอาแต่เซ้าซี้อยากรู้ว่าเธอลาพักร้อนไปพักผ่อนที่ไหน ทำให้เธออดที่จะทอดถอนใจกับความไม่เข้าใจของผู้ชายคนที่เธอคิดว่าเขาเป็นคนดี และน่าจะเข้าใจอะไรได้ไม่ยาก แต่กลับเป็นว่าเขาเอาแต่ดื้อดึงไม่ยอมรับในสิ่งที่เขาได้ก่อไว้ แถมเขายังพยายามรู้ให้ได้ว่าเธอไปไหน พอเธอไม่รับและนานๆเข้าก็บล็อกเบอร์ของเขา ทีนี้เขาก็มาวุ่นวายกับเพื่อนสนิทของเธอแทน เบื่อจัง เมื่อไหร่เรื่องนี้มันจะจบสักที แต่บทที่หกจบไปแล้วนะคะทุกคน